สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องเกียร์สายเดมิเอิร์ธครับ สมมุติเราเอาเดมิเอิร์ธปิดเกมเขาไม่ได้แล้ว แล้วเราก็โดนสวนคืน แต่ลักษณะที่ว่าการถูกโจมตีเขาอะการ์ดเขาก็จะหมดเหมือนกัน เราก็การ์ดเต็มที่เลยดูเลยหมดเลย ดูเลย bind zone เนี่ยใช้มันบานเลย มุด5 dam เลยอ่ะเข้า turn ครับ stand and draw Generation Strike ครับ โคโลซัสผู้ลุกคืบด้วยปืนเพลิงครับ stride skill draw 1ใบ bind 1ใบ จากนั้น van บวกพลังตาม bind zone ล่าสุดใบละ 1,000 1 2 3 4 5 6 บวก 6,000 ทั้ง turn van เป็น 32,000 คนนี้บวกพลังตาม bind zone เป็นนักกษัตริย์ skill ครับเข้า bind zone ครับ counter blast 1จั่ว1แล้วก็ลงแบบนี้ไปเลย มือหมดแล้ว คนนี้มี bind zone มี G zone 5ใบ 11,000 12,000 13,000 45,000 16,000 มีม้า2ตัวเป็น 18,000 ใช้ skill ครับ counter blast 1บวกพลังตาม G zone อีกใบละพัน 19,000 20,000 21 22 23 23,000ครับ ไม่มีตัว boost ใช่ไหมไม่เป็นไร skill PG ที่ใช้ไปเมื่อกี้ครับ ที่ว่าใช้หมดมือแล้วปุ๊บขุดขึ้นมา ลงไปเลย คนนี้ skill ว่าเมื่อโจมตีปุ๊บ เรานำ unit ในสนามเราหนึ่งใบอะที่เป็น rear guard เข้าไปในกองการ์ดแล้วก็ชี้ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบเข้ากองการ์ดครับ จากนั้นฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถนำเกรดนั้น มาป้องกันได้ สมมุติถ้าถึงเวลาเราจะเตะเกรดหนึ่งอันนี้16,000 16,000 vanguard ครับ มีม้าสองตัว18,000 wave ที่หนึ่งตามทันนะ เมื่อโจมตีเสร็จปุ๊บ skill ครับ counter blast 1ครับนำมันเข้า bind zone จากนั้นเรียกเกรดหนึ่งกับเกรดสามมา นี่ดีกว่าหนึ่งกับสามคราวนี้ก็เริ่มเลย wave ที่สองก็ได้หรือก็ wave หรือไม่ก็ wave ที่สองเป็น18,000 18,000บวกพลังตามนักกษัตริย์ในสนามหมื่นหมื่นหนึ่ง18,000เป็นม้าสองตัว20,000 22,000 24 2 20,000 20,000 22 24 26 28 28,000 vanguard ครับ จากนั้นบาย จากนั้นไม่ยากครับ 23,000ไม่ดีกว่าอันนี้ 32,000 39,000 40,000 41 42 43 44 5 6 47,000 vanguard ครับ skill ครับ counter blast 1ครับ เตะ ฝ่ายตรงข้ามก็เตะเป็นเหมือนกันหนึ่งใบ 47,000ครับ พี่เราเตะเกรดหนึ่งฝั่งข้ามห้ามเกรดหนึ่งการ์ดคนนี้ก็ G guard กันไปเลยครับ47,000 vanguard guard ไหม แต่เราเรียงแล้วรู้แล้วออกเลย47,000ถ้าสมมุติเขาการ์ดสัก62,000ไม่อยู่แน่นอน แต่ถ้าเขาการ์ดเกินกว่านั้นก็อยู่ สมมุติเขาการ์ดอยู่กัน critical พลังวัว critical พลังวัว critical พลังวัว วัวเป็น23,000ครับ23,000บวก15,000เป็น38,000ข้างหลัง4,000 42,000 3 cri เป็น4 cri ครับ ถ้าฝ่ายข้ามป้องกันได้ก็ไม่เป็นไรครับ คนนี้ skill ครับ 38,000ซีคีรอบครับ นี่ครับ นี่คือ combo คร่าวๆของการเล่นโคลอสซัสปืนเพลิงครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นตามครับ แต่ทุกคนเอาไปดัดแปลงเล่นได้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและรับฟังครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ